ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับโอ้วันนี้แวะเป่ากรองครับ ตอนนี้อยู่ปั๊มมันซัสโก โอเอโซ อันนี้คันนี้ก็เป็นร็อกกี้ครับ จอดเป่ากรองครับมาจากวิ่งงานด้วยกันครับสวัสดียามเย็นครับ ยามเย็นก่อนก็จอดจอดนอนครับนี่ คันเขียวกับคันเขียวครับตัวนี้เป็น hino ครับวันนี้เป็นร็อกกี้ครับ วันนี้มาอยู่กับออิลลัมซิ่งครับวันนี้จอดนอนอยู่ปั๊มเอสโซครับ แต่ก่อนปั๊มนี้เป็นปั๊มซัสโก้ จะเปลี่ยนเป็นเอสโซแล้ว นี่อยู่กับตาครับตาเสา ร็อกกี้เขียวครับนี่คมทีม ตาจอดเป่ากรองครับ
ช่องช่องสิบเอ็ดช่องสิบเอ็ด
โออิวดัมซิ่ง
ฮะ
อิวดัมซิ่ง
เรียนโอ้มันมาติดตาม
<laughs> มันมาทายทายแต่จะเฮ้ยทายไอ้บ้านพูดติดตาม
โอ้อันนี้อันนี้ผ่านเลย
เต็มเต้นยำเต้นมาเลยพวกมันไปโรยเนี่ย
โอ้ตามตามตามกัน
เต้นมาตามมันมันเงี้ยดิ ได้อยู่ สามเปอร์เซ็นต์แล้ว <laughs> อันนี้ก็อยู่ปั๊มเอสโก้ครับ นี่เป็นร็อกกี้ครับร็อกกี้ตาครับ ร็อกกี้ตะเสา อ๋ออันนี้ครับ แต่คันนี้ได้ข่าวมาว่าทำมาครับ เป็นอันนี้มา สายแข็งบุรีรัมย์ครับช่างวา ส สจตั้มนางรอง เทคนิครถแต่ง เค ซี บัสไทยแลนด์ครับ ครับนิคมทีมครับพี่น้อง สวัสดีทุกท่านครับสวัสดียามเย็นครับ นี่ครับโอ้คันนี้ทำสปริงแต่งมาครับ ช่างโมดครับ วาลซิ่งสปริงโต
เนี่ยมันมีสะดุด
เหยียบไม่มีสะดุดครับวันนี้พาตาไปโรงงานแล้วครับวันนี้ ขึ้นทางชันครับถนนลื่น
แรงดังใจแรงดังใจ
ตาว่าแรงดังใจ อันนี้เครื่องเท่าไหร่ตา
ร้อยเก้าห้า
โอ้อีซูซูครับร้อยเก้าห้า โอ้เหมือน มันไม่ได้ทำมาเลยนะเนี่ยถ้าใครไม่สังเกต
ไม่ค่อย ไม่มีเยิ้ม
วาลซิ่งสปริงโตครับตัวนี้ไม่มีเยิ้ม โอ้
แรงดังใจแรงดังใจ
ตาบอกว่าแรงดังใจครับพี่น้อง
ถ้าได้ลงแล้วจะติดใจ
<laughs> โอ้ตาใช้ปั๊มโซล่าเลยครับนี่กองโซล่าอย่างใหญ่เลย ตัวนี้น่าจะเป็นของของโคบสุ คิดว่านะ เมน
บาทบาทบาท
โคบสุเป็นของไมโครครับ
ที่กันกรองบ้านเจี๊ยบ
มันช่วยได้เยอะ
โอ้ย
กรองจากนี้ไปกรองนั้นอีก
ว่ากูจะถึงอันนี้ก็เดี๋ยวก็ไอเนี่ยก็
มัน
ลูกละ สามร้อยใส่
ลูกละสามร้อยแต่กรองติดเครื่องครับลูกละแปดสิบบาท
บาทแบบนี้ไง
ก็ช่วยกันได้เยอะโอ้นี่เป็นลังเครื่องมือครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นโบกดำซีตัน โอ้ตามีสลิงโฮมเลยครับนี่
บาสมินรถตู้ยทม ทางน้อยทางใหญ่มี
<laughs> ทั้งน้อยทั้งใหญ่พร้อม
มีแต่สลิงนอก
อืม
สลิงเคนมาจากนอก
สลิงนอกครับตอนนี้ตาแกก็รีบครับ โอ้มีไฟสปอตไลท์ไฟถอยเหมือน ของเราเลย ครับ รถตาที่ก็ทำเครื่องเสียงมาครับแต่เขาแกบอกว่าหัวหนัก แต่รู้สึกว่าแกไม่ค่อยหนักครับแกทำที่ดีดใหม่
ทำสปริงใหม่มันใครนี่ ง่าย ล้างมือล้างมือ
นี่ครับโอ้สวยมากเลย ไอ้รถเราก็ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีอุปกรณ์แต่งเลย คนแก่ครับธรรมดา ก็ หลับฝันดีครับทุกคนครับคืนนี้ ก็ทักทายนะครับตอนนี้อยู่ปั๊มเอสโซครับเอสโซ อำเภอบ้านกรวดครับ เอสโซ อำเภอบ้านกรวด ก็ รถคนแก่ก็สวยครับสวย สวยกว่ารถเจ้าของครับรถเจ้าของก็ยังว่าแหละครับสีเขียวครับ คนเรามันชอบชอบต่างกันครับ ที่ชมนะครับตอนนี้อันนี้รถดำบ้านกรวดครับตอนนี้อยู่อำเภอบ้านกรวดครับวันนี้ผมว่าน่าจะจอดนอนอยู่นี่แหละครับ ก็เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ผ่านไปผ่านมาก็ ทักทายได้ครับพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับรอติดตามชมคลิปตอนต่อไปกับโอเอลน้ำซิ่งครับ ขอบคุณสำหรับผู้ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ